ครับสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึง medley นะครับ runtime <coughs> ขอโทษครับ medley runtime exception นะครับ คือเขา medley ตรงนี้ก็ ไม่ได้เกี่ยวกับ การเขียนโปรแกรมอะไรนะฮะแต่ว่าก็คือ ปกติเหมือนกับเพลง medley คือมันก็เอาเพลงมาต่อๆกันใช่ไหมครับอันนี้ผมก็จะเอามานะครับเป็น เอาตัว runtime exception มานะครับมาเล่านะหลายตัวมาเล่าให้ฟังนะครับ ให้เราเจอบ่อยๆนะครับให้ผู้ฟังนะครับผู้ดูคลิปนะครับ เจอตัว exception บ่อยๆนะครับจะได้คุ้นเคยจะได้ไม่กลัวมันนะครับ แล้วก็เวลามันอย่างที่บอกนะครับคือย้ำหลายครั้งนะครับว่าถ้าเกิดเรารันโปรแกรมปุ๊บนะครับแล้วมันขึ้นมาเป็น exception นะครับ ก็ให้เราอ่านนิดนึงนะว่าข้อความที่เขาแจ้งขึ้นมาเนี่ยครับ เขาแจ้งว่าอะไรนะครับเราก็จะได้ไปแก้ไขให้ตรงกับอาการของปัญหานะครับ คืออย่าเพิ่งไปแก้ปัญหาโดยที่เราไม่รู้จุดเกิดเหตุนะครับ มันจะแก้ไม่ได้มันยิ่งแก้ยิ่งผิดอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับก็ในคลิปนี้ก็จะพูดถึง runtime exception หลายตัวเลยนะครับแล้วให้เราเจอบ่อยๆนะครับจะได้ชินนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับผม พูดไปนะครับเรื่องของ exception ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า number format exception นะครับ เดี๋ยวผมเขียนใหม่ดีกว่านะครับ นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับผมได้พูดถึง exception ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า number format exception นะครับ อันเนี้ยมันตัวอย่างการใช้งานคือผมได้ลองเรียกนะครับเรียกคำสั่งนี้นะครับคำสั่ง ชื่อว่า integer นะฮะ dot parse int นะครับ คือเมธอดนี้นะครับมันอาจจะนะครับอาจจะ throw exception ตัวนี้ออกมาได้นะครับก็คือถ้าเราส่ง string ที่มัน parse ไม่ได้นะครับมันแปลงเป็นตัว integer ไม่ได้นะครับมันก็จะ throw เป็น exception ออกมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราส่ง parameter ให้มันนะครับตัวนี้นะครับเป็น string ที่ parse ได้ก็รันได้ปกติไม่เป็นไรนะครับเพราะนั้นก็คือ method นี้อาจจะ throw นะฮะหรือไม่ throw ก็ได้นะคำว่า throw ก็เหมือนกับ มีการแจ้งออกมาว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ แค่เราเขียนคำสั่งนี้เข้าไปนะครับเราบอกว่าเนี่ย int n นะฮะเท่ากับอันนี้นะครับ ก็ compile ได้เลยครับไม่มีปัญหานะ compile ไปแล้ว ส่วนรันได้ไม่ได้ก็ขึ้นกับพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงอีกคำสั่งหนึ่งครับ ก็คือ เปิดไฟล์นะครับ บอกว่าผมประกาศตัวแปรตัวนึงขึ้นมานะฮะชื่อว่า file reader เอ้ยโทษทีฮะอยู่ในคลาสนี้นะฮะ class file reader นะฮะ ชื่อว่า fr นะครับ fr ตัวนี้นะครับผมก็ไปสร้างเป็น object นะครับของคลาสเดียวกันนะครับ new file reader นะครับ แล้วก็ส่งชื่อไฟล์เข้าไปตรงนี้ นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ การเปิดไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็อาจจะ เกิดปัญหาได้นะครับเปิดแล้วเปิดไม่เจอนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ file not found exception นะครับ file not found นะครับ เปิด หาไม่เจอนะหาไฟล์ไม่เจอนะครับ ก็เป็น exception อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ปัญหาคือถ้าเราเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ มันจะมี error message เกิดขึ้นนะครับ บอกว่า unreported exception แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวนี้นะครับ file not found exception must be caught นะครับ ก็คือต้องมีการ catch นะครับ or นะฮะ declare to be thrown ก็คือต้องมีการประกาศนะหรือนะ or คือหรือนะครับ or declare to be thrown ก็คือ ที่ตรงชื่อ method นะครับต้องประกาศว่าให้ throw exception ออกมานะครับ ก็มันก็คือคำสั่งนี้นะครับ อยู่ๆเนี่ย ถ้าเกิดเอามาเขียนตรงธรรมดานะครับ มันก็จะ compile ไม่ผ่านนะครับ มี error เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วก็บอกถึงวิธีการแก้ไปแล้วว่าแก้ยังไงนะครับ แล้วก็ ให้ถามว่าเออนะครับ ในเมื่อคำสั่งนี้ parse int นะครับ ก็อาจจะ throw ตัวนี้ออกมานะครับ ตัว number format exception ออกมา แล้วก็ การเปิดไฟล์นะฮะ new file reader ตรงนี้ ก็อาจจะ throw file not found exception ออกมานะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไง 2 ตัวนี้นะครับทำไมตัวหนึ่ง compile ผ่าน ทำไมอีกตัวหนึ่ง compile ไม่ผ่านนะครับ สาเหตุก็เพราะว่านะครับก็คือ คลาสที่ชื่อว่า number format exception ตัวนี้นะครับ มันเป็นลูกหลานนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นลูกไหมเดี๋ยวนี้ผมต้องเช็คนิดนึงนะครับ ก็ เอาเป็นว่ามันเป็นลูกหลานแล้วกันนะครับ ของ คลาสที่ชื่อว่า runtime exception เดี๋ยวนะฮะ exception นะครับ สมมติว่าเป็นลูกตรงๆแล้วกันนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นลูกตรงๆนะครับ อาจจะผิดก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องอันนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับ ก็คือสรุปว่าถ้าเกิดว่านะครับ method ไหนก็ตามเนี่ยที่มัน throw นะครับ runtime exception หรือว่า throw นะครับ class ที่เป็นลูกหลานของ runtime exception นะครับ คือคำว่าลูกหลานจริงๆต้องดูในเรื่องของคลิปที่เขียนว่าเรื่องของ inheritance นะครับซึ่งยังไม่ถึงยังสอนไม่ถึงแต่ว่า ก็ผมว่าถ้าเกิดว่าเราไป สมมุติเราเปิดดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับพอเราเข้าใจเรื่องการสืบทอดแล้วนะแล้วกลับมาดูเรื่องนี้ใหม่นะครับก็จะดีนะครับอาจจะเข้าใจมากขึ้นนะครับตอนนี้ถ้างงๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังเรื่องนั้นยังไม่ได้สอนนะครับว่า ไอ้คลาส คืออะไรนะฮะแล้วก็ลูกหลานคืออะไรยังไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนั้นแล้วนะเข้าใจเรื่องคลาสเข้าใจเรื่องของการสืบทอดแล้วนะก็กลับมาดูเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ คือเนื้อหาบางอย่างมันก็ผูกกันนะค่อนข้างแน่นนะครับก็มันก็ยากที่จะ พูดถึงอะไรก่อนอะไรหลังนะครับแต่ก็ไหนๆก็ใน playlist นี้เราพูดถึง exception แล้วนะครับเราก็อยากพูดถึงให้จบไปเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ runtime exception นะครับหรือลูกหลานของมันนะครับ ถ้าเกิด method ไหนก็ตามเนี่ย throw นะครับออกมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ไว้ใน try catch นะครับก็คือ compile ผ่านปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอื่นๆนะครับ exception กลุ่มอื่นๆนะครับก็คือ อย่างนี้ครับ exception นะครับ อื่นๆนะครับ ผมเข้าใจว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นลูกหลานนะครับของคือคงไม่ใช่ลูกตรงๆนะไม่แน่ใจนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นลูกหลานแล้วกันนะครับของ exception นะครับ ในกลุ่มที่เป็นโซนนี้นะครับโซนที่เป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับ จะเป็นลูกนะหรือจะเป็นหลานของ exception ตัวนี้นะครับเป็น class ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิด method ไหนเนี่ย throw มันออกมานะครับ จำเป็นต้องใส่ไว้ใน try catch นะครับไม่งั้นจะ compile ไม่ผ่านนะครับ เพราะในโซนที่เป็นสีแดงๆนี้นะครับก็คือ exception นะแล้วก็ลูกของมันหลานของมันนะครับ อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น check นะครับ check exception กลุ่มบริเวณนี้นะครับ เรียกว่าเป็น check นะครับ exception จำเป็นต้องใส่ไว้ใน try catch นะหรือว่า method ที่เรียกใช้ ตัวนี้นะครับ method นี้ต้อง มีการประกาศ throws นะครับ exception นะครับ ส่วนกลุ่มด้านนี้ครับกลุ่มด้านที่เป็น runtime exception นะครับแล้วก็ ลูกหลานของมันนะครับ อันนี้นะครับเรียกว่าเป็น unchecked <coughs> exception นะครับ กลุ่มบริเวณนี้ นะครับเรียกว่าเป็น unchecked Exception นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ไว้ใน try catch นะก็เรียกใช้ปกติไปนะครับมันไม่ต่ออย่างเงี้ยนะครับไม่ต่ออย่างที่ parse int เนี่ยนะครับ ถ้ามัน throw นะครับ ตัว runtime exception สมมุตินะครับถ้ามันมีการ throw runtime นี่ออกมานะครับ หรือว่ามีการ throw number format exception ออกมานะครับ method นี้ก็ไม่ต้องไปใส่ไว้ใน try catch นะไม่ต้องมีการประกาศ throws อะไรก็ตามไว้ข้างบน method ของมันที่เรียกมันนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าเราดู เอาจริงๆจังนะครับก็จะมี มันจะมี คลาสนะที่เป็นคลาสแม่อีกตัวหนึ่งนะขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ของ exception นะครับ อันนี้มีชื่อว่า throwable นะครับ แล้วก็จะมีซึ่งจะมีคลาสลูกตัวหนึ่งคือ exception นะครับแล้วก็จะมีลูกอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น error นะครับ error นี่ผมเขียนสีเขียวเลยนะครับจริงๆ error คือจะรุนแรงนะฮะรุนแรงกว่า exception นะครับคือ ปกติเนี่ยเราก็คือตรงนี้เราใส่ try catch ได้นะ catch ตัว error ก็ได้นะแต่ว่า ปกติแล้วเขาก็จะไม่ทำกันนะเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้คือรุนแรงมากแล้วนะครับมัน กู้อะไรคืนมาไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับแก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ user คือโปรแกรมเมอร์ทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น error นะครับซึ่ง ก็ไม่เอาไปใส่ใน try catch นะครับ มันกลุ่มนี้บริเวณนี้นะครับพวก exception และลูกหลานของมันนะครับ ก็จะใส่ใน try catch นะครับ จริงๆแล้ว runtime เนี่ยนะครับ runtime exception ก็เป็นลูกของ exception นะฮะแต่เป็นกฎข้อยกเว้นว่าในกลุ่มโซนสีน้ำเงินเนี่ยนะครับกลุ่มนี้ไม่ต้องใส่ใน try catch ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคราวนี้เราจะพูดถึงอย่างที่บอกว่าเราจะพูดถึงเป็น medley นะครับ medley ของ runtime exception บอกว่าเนี่ยเขียนโปรแกรมยังไงให้มันมีปัญหานะครับ ก็ดูตัวแรกนะครับ number format exception นะครับอยากจะให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมเกิดปัญหาขึ้นมาใช่ไหมครับไม่ยากครับเราก็ใส่เป็น เลขนี้ครับ 10.5 นะครับแค่นี้เองครับก็จะ parse ไม่ผ่านนะ parse คือเป็นการแปลงข้อมูลนะครับ จริงๆเป็นการแจงแต่ว่านี่บอกว่า parse ไม่ผ่านนะครับ ก็จะ throw number format exception ออกมานะครับ โอเคดูตัวอื่นบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมี arithmetic นะครับ exception นะครับ แล้วก็ class นะฮะ class cast นะฮะผมจริงผมอ่านว่า class class นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ผมอ่านว่า class cast นะแล้วก็ exception นะครับ การ cast ก็คือการแปลงนะแปลงท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูทีว่าทำไงถึงจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ ผมเขียนไว้อีกหน้าดีกว่านะเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวมันจะเริ่มรกแล้วนะครับ คือตัวนี้มีหลายตัวนะครับ ที่เป็นลูกของตัวนี้นะครับแล้วผมจะแสดงให้ดูว่า แต่ละแบบเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เกิดปัญหาขึ้นมาได้ยังไง นะครับ ดูตัวแรกนะครับ runtime นะครับ exception ตัวแรก นะครับ ก็คือ arithmetic exception นะครับ วิธีทำให้เกิดปัญหานี้นะครับ ก็คือ หารด้วย0นะครับ หารเป็นการหารจำนวนเต็มนะครับ ด้วย0นะครับ เช่นบอกว่า int i เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์นะครับ พิมพ์2หาร i อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็รันปุ๊บจะเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีนะ เพราะว่า จำนวนเต็มนะครับ หารด้วย0ไม่ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก double หารได้นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าเขายอมให้หารไม่เกิดปัญหาขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจำนวนเต็มปุ๊บหารปุ๊บนะครับ exception เลยนะครับ โอเคถัดไปนะครับ ลูกของ runtime exception อีกตัวหนึ่งก็คือ class นะครับ cast นะครับ exception นะครับ ไม่รู้ผมอ่านเป็นสไตล์ของ อังกฤษนะครับว่า class นะสระอาใช่ไหมฮะส่วน cast นี่อ่านเป็นแบบอเมริกันแบบนะครับ ก็ โทรเสียงนะแปลกดีนะครับ ก็ วิธีการทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับทำงี้ครับ อันนี้ต้องไปเรียนเรื่องการสืบทอดก่อนนะถึงจะดูตัวอย่างนี้เข้าใจนะ แต่ว่าก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็เขียนว่า animal นะครับ a เท่ากับ new dog นะครับ new dog นะครับ ก็คือ ให้ reference ตัวนี้นะครับ อ้างถึงหมานะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ cast นะครับ cast กลับนะครับ เขียนว่า cat c นะครับ เท่ากับ cat a นะครับคำสั่งที่เขียนสีชมพูเนี่ย compile ผ่านหมดเลยนะ compile ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้รันไม่ได้นะนี่ก็รันไม่ได้เหมือนกันนะครับ จุดเกิดเหตุคือตรงนี้นะครับ เราจะแปลงข้อมูลไม่ได้นะครับ คือตอนนี้ a เนี่ยอ้างถึงสุนัขนะครับ แต่พอเราจะต้องการจะ cast กลับเป็นแมวนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ที่ชื่อว่า class cast exception นะครับโอเคครับ ถัดไปนะครับ อันนี้อย่างที่บอกตัวอย่างนี้อาจจะต้องไปดูเรื่องการสืบทอดก่อนถึงจะดูแล้วเข้าใจนะครับ ถัดไปก็คือ illegal นะฮะ illegal นะฮะ argument exception อันนี้ผมไม่ได้เตรียมมานะว่าส่งค่าอะไรให้แล้วมัน เดี๋ยวผมไปใส่ในนั้นแล้วกันครับไปใส่ใน annotation แล้วกันว่าเขียนโค้ดยังไงถึงจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับ ปกติผมจะโทรออกไปนะครับ อันนี้ก็เลยไม่ได้เตรียมมาว่าเขียนโปรแกรมยังไงถึงจะเกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองหาดูนะ ถ้าเกิดเจอก็จะโพสต์เป็น annotation ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ถัดไปนะครับ index out of bound นะครับ อันนี้เราเคยเจอแล้วนะแต่เราเจอลูกของมันก็คือ array index out of bound exception นะครับ ก็เอาเคสของตัวลูกแล้วกันนะครับนะวิธีการที่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เขียนไปนะ int นะครับ int i เท่ากับ 1นะครับ3แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็สั่งพิมพ์นะครับ พิมพ์ i นะฮะตัวที่8นะครับนะก็ทะลุขอบเขตนะไปไกลเลยนะครับ มันก็จะเกิดเป็นอันนี้ขึ้นมาครับ array index out of bound exception นะครับ โอเคครับ ต่อนะครับ null pointer นะครับ exception นะครับ ก็เขียนอย่างนี้ครับ string นะครับ s เท่ากับ null นะครับ เสร็จแล้วก็ s dot นะครับ to uppercase นะครับ แปลงเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ คือปกติเนี่ยถ้า s มันมีค่าอะไรบางอย่างเป็น object อ้างถึง object ที่เป็น string นะครับ มันก็โอเคสั่งงานได้ uppercase ได้ถูกไหมครับ แต่ว่างานนี้นะฮะ s เป็น null นะครับ เอามารันไม่ได้นะครับ เพราะไม่มี object ให้เรียกใช้ให้เรียกสั่งนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะโค้ดสีชมพูนะ compile ผ่านนะครับ แต่รันจริงรันแล้วเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ถัดไปนะครับ unsupported operation นะฮะตัวอย่างนี้ผมก็เหมือนกันครับ ผมก็ไม่ได้เตรียมมานะครับ <coughs> unsupported operation ปกติแล้วผมจะเขียนมันอยู่ในโค้ดนะครับ เป็นอยู่ในโค้ดที่อย่างเวลาเราเขียนใช้ NetBeans นะ ให้เราบอกว่าเราต้องการสร้างคลาสตัวหนึ่งนะฮะที่ implement interface ตัวหนึ่งนะครับ เราให้ตัว tool มัน gen นะครับ <coughs> มัน gen พวก method ให้นะครับ <coughs> ขอโทษครับ ซึ่ง method ที่ tool gen ให้เนี่ยเขาจะไม่รู้ว่า คือก็เหมือนกับป้องกันไว้นะครับว่าป้องกันว่าให้เผื่อคนเผลอลืมไปเรียกใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะอาจจะงงว่าทำไม method ที่เขียนมันผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ method นั้นก็จะ throw ตัวนี้ออกมานะครับ unsupported operation exception ออกมานะครับ ก็คร่าวๆคือที่เจอสถานการณ์นี้นะครับ แต่ว่าโค้ดที่เรียกใช้นี่ปกติถ้าเป็นโค้ดของตัว standard ไม่แน่ใจว่าทำไงถึงจะเรียกใช้ได้นะครับ ยังไม่ได้ search ตัวนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าโค้ดทั่วไปสมมติเราเขียนคลาสขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราบอกว่า public นะครับ public class A แล้วกันนะครับ A ก็อาจจะ implement interface ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ B นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราให้ tool นะครับ พวก NetBeans พวก Eclipse นะ gen โค้ดให้นะครับ tool อาจจะ gen method มาให้ สมมติว่าเนี่ย method นี้เป็น method ที่ประกาศไว้ใน B นะชื่อ method ว่า go สมมตินะครับ ตัว tool ก็จะเขียนโค้ดประมาณนี้ให้ว่าเนี่ย throws นะฮะเออตัวนี้ไม่มี s นะครับ throw new นะครับ unsupported นะ operation exception นะออกมานะครับ ซึ่งเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าพอเรียกคำสั่งนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะเกิดเป็น exception ออกมา แปลว่าเราลืมเขียนนะฮะ จริงๆแล้วหน้าที่เราคือพอให้ tool gen ให้ปุ๊บใช่ไหมฮะ เราก็ต้องลบอันนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็เขียนโค้ดใน method go ขึ้นมาเองนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ runtime exception ที่เจอนะที่ใช้บ่อยๆนะครับ ซึ่งก็ข้อสังเกตนะครับว่า เอ๊ะทำไมนะทำไม Java เนี่ยถึงบอกว่าต้องมาแยกเป็น 2 ประเภท ประเภทหนึ่งต้องมาใส่ใน try catch บังคับถูกไหมอย่างกลุ่มเนี้ยที่เป็น runtime exception เนี่ยอันนี้ไม่บังคับนะก็คือไม่ใส่ก็ได้ใน try catch เหมือนกับเรียกสั่งปกติไปอย่างเงี้ยครับ สั่งว่าอะไรฮะ พวก format นะครับ เมื่อกี้ลืมเขียนไปตัวหนึ่งก็คืออย่างพวก parse int ใช่ไหมครับ ก็คือ สามารถที่จะสั่ง parse int ได้เลย ไม่ต้องมาใส่ใน try catch นะครับ ท่านี้เพราะว่านะครับเขาบอกว่า ปัญหาในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะเกิดจากโปรแกรมเมอร์ครับ นะ ซึ่งวิธีการแก้ไขเนี่ยนะครับ มันควรจะแก้ไขที่ตรงตัว source code ที่ตรง logic ของโปรแกรมอะไรอย่างนี้เป็นต้น เช่นบอกเนี่ยฮะ ตรงเนี้ย null pointer ชัดเจนมากถูกไหมโปรแกรมเมอร์ลืมใส่ค่าให้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันโปรแกรมเมอร์ก็ต้องไปเขียนคำสั่งใหม่นะบอกว่าให้มันมี object นะครับ ถึงจะสั่ง uppercase ได้นี่เป็นต้นนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งน่าจะเกิดจากพวกสถานการณ์อื่นๆนะจะเกิดจาก ตัวเครื่องนะตัว user อะไรเป็นต้นนะครับ อะไรเงี้ยนะครับมันก็เขาแยกเป็น2กลุ่มตามนี้นะครับ กลุ่มนี้เป็นปัญหาที่จะเกิดจากส่วนใหญ่แล้วเกิดจากโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมนะครับ